สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน โอ้โห งานนี้ <laughs> ไม่น่าจะรอดนะครับ ผมดูทรงแล้วนะครับ เต้ชายหาดน่าจะฟ้องนะครับ โดยใช้ชื่อปอนอฟ้องนะครับนะ เอฟ ซี ครับโหมงโพสต์ขนาดนี้อึ่งขยะพาซวย นี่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 ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย โพสต์โพสต์เนี้ย ไม่โพสต์ไม่ได้ อึ่งขยะไม่โพสต์งี้มึงโดยอีเต้ เต้ชายหาดฟ้องเนี่ยแน่นอน มึงโดนฟ้องนอนมึงไปเอาภาพเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นความจริงหรือไม่จริงเนี่ยมันไม่สมควรมันไม่สมควรเนี่ยมันไม่สมควร ใช่ปะ เออมึงอย่าไปโพสต์ไม่ได้เนี่ยมึงไปเอาอะไรเขามาเพราะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมึงพาพังอีกแล้วเนี่ย ทำอะไรจนขาดสติ นะ ทำอะไรขาดสติไปโพสต์ไม่ได้ ต่างกรรมต่างวาระแล้วนะไปโพสต์ไม่ได้นะ แล้วก็ไปแชร์ข่าวเขาเนี่ยทำให้เขาเสียหายเนี่ยมันเป็นอะไร นี่รู้สึกว่าจะโดนสองกรรมนะมันมีหนึ่งโพสต์ชุมชนไปเอาหน้าเขามาลง แล้วก็หาเขาเป็นมิจฉาชีพฉ้อโกงเนี่ยอย่าไปทำนะซีถึงมันจะเป็นความจริงหรือไม่ความจริงทำไม่ได้นะครับกฎหมายไม่ได้นะครับ นั่นสิครับเรื่องนี้นะครับไม่ได้นะครับอย่าไปทำนะครับถึงเขาจะโดนจับจริงเขาจะถึงว่า มันจะอะไรจริงอะไรเงี้ยเราไปไปแชร์แบบนี้ผิดกฎหมายนะครับผิดกฎหมาย นะครับอย่าไปหาทำนะครับทุกท่านครับเนี่ยเนี่ยโดนแน่ๆนะครับไปหาว่าเขาฉ้อโกงมิจฉาชีพ นะครับหาว่าติดคุกอะไรอย่างเงี้ยไม่มันไม่ได้อย่าไปทำ นี่ถ้าอีผู้หญิงในภาพเนี่ยนะอีอีเต้ชายหาดฟ้องมาเนี่ย คือจบเลยนะ เดินทางมาเที่ยวพัทยาเหนื่อยเลยมึง ไกลเลยนะ แต่ผมดูแล้วก็ไม่น่าจะรอดนะครับนะ ผมดูแล้วไม่น่าจะรอดหรอกครับเมื่อเช้าก็ยังปากดีอยู่ ออกมาด่า ด่าอีเต้ชายหาดโอ้โหงานนี้มึงเอ้ยน่าสนุกปล่อยปล่อยให้หมามันกัดกันครับ กัดกันยังหมานะครับสิครับในเมื่อหมามันกัดกันก็ต้องปล่อยให้มันกัดกันนะสิครับเราก็ดูยืนดู ยืนดูห่างๆนะครับยืนดูหมายืนดูหมามันกัดกัน นะทุกคน นะครับ มึงบอกว่ามึงเก่งมึงโดนคดีมาเยอะมึงโดนนี้นั่นมาเยอะมึงไม่รู้ตัวเหรอฮะ ฮะ นะครับ เอฟ ซี สนุกแล้วงานนี้ กาเก่งปากแจ๋ว เดี๋ยวเต้ชายหาดก็ฟ้อง ฟ้องมาก็จะโอ้ยร้องอดขวด เอฟ ซี เอฟ ซี อึ่งโดนกลั่นแกล้งอีกแล้วค่ะ อึ่งโดนกลั่นแกล้งอีกแล้วค่ะอึ่งไปทำอะไรให้ทำไมต้องฟ้องอึ่ง เออ นะครับ เดี๋ยวก็ไปร้องไห้หน้าบัลลังก์อีก กูละหัวจะปวด ครับที่ผายทำไม่คิด อย่าไปทำ อึ้งขยะ นิทานนะนิทานนะฟรี ย้ำนะครับเป็นเพียงแค่นิทาน อย่าไปทำ มันเป็นตัวอย่างไม่ดีสังคม โดนคดีไม่เข็ดเหรอมึงคิดว่าการที่โดนคดีมึงสนุกเหรออึ่งขยะ ถ้าไอ้เต้ชายหาดฟ้องมานี่มึงเป็นไงเนี่ย เดือดร้อนไอ้ตีอีกต่างกรรมต่างวาระ เป็นไงนะไปโพสต์รูปเขาเนี่ย รูปใครก็ไม่รู้ ฮะ อะไรกันตึ้งตั้งตึ้งตั้ง รูปใครก็ไม่รู้ มึงเอาไปโพสต์ได้ยังไง หืม กูถามหน่อย ทำอะไรไม่คิดอวดเก่ง จะโชว์พาว power ไหมอะทีเนี้ยมึง กระชากหน้ากาก อีเต้ชายหาดเอาให้ได้ก่อน เอาให้ได้ก่อน นะ ทำให้ได้ก่อน แล้วค่อยมาพูด เข้าใจปะ เออ ก่อนที่มึงจะทำเขาเนี่ยตอนเนี้ยมึงโดนทำแล้ว เข้าใจปะ ก่อนที่มึงจะลงมือฟ้องเขาเนี่ย มึงจะฟ้องเขาเนี่ยเข้าใจปะ มึงอะโดนแล้วแหละ นะ มึงไม่ทันอีเต้ปั่นหรอกมึงไม่ทันอีลาเต้ปั่นหรอกเข้าใจปะอีอึ่งขยะ นะครับมึงกับมันนะคนละเชิงกัน นะอึ่งขยะ นะ เอฟ ซี ครับเรานั่งบนบนภูดูหมากัดกันครับ เอฟ ซี ครับอย่างสะใจ ล่าสุดเมื่อเช้าอีอึ่งออกมาฟาดเลยนะครับนะว่าจะล่อนะ ว่าจะล่ออีเต้ชายหาดออกมา แต่ก่อนที่มึงจะล่ออีเต้ชายหาดอ่ะมึงต้องเดินทางมาพัทยาก่อน เข้าใจปะ มารับทราบผู้ ผู้กล่าวหาก่อน เข้าใจปะมารับทราบข้อกล่าวหาก่อนนะครับนะไม่ใช่ผู้กล่าวหา อู เอฟ ซี ครับงานนี้นะบันเทิงเริงใจครับ เอฟ ซี ครับนะ มวยคู่เอกได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับอึ่งขยะปอยเปตกับเต้ ชายหาดนะครับผู้ล่ำลือ นะครับในเรื่องของฝรั่งฝรั่ง งานนี้สนุกกับมึงเอ้ยนะกูบอกเลยว่างานนี้สนุกนะ ถามว่าผมถือห่างใครเหรอคู่นี้เหรอ ผมไม่ถือห่างใครเลย ผมไม่เอาใครเลย ผมไม่ไม่ถือห่างใครนะ เอาตัวผมนะ ผมไม่เอาหรอกใครสินะ ใครคบคบครับใครจะคบคบไปผมไม่คบนะครับพวกแก๊งมิจฉาชีพนี้ผมไม่เอา นะใครอยากจะคบใครอยากจะร่วมหากรรมก็เอาผมไม่เอานะครับผมไม่ไม่ขอร่วมหากรรม กับพวกมิจฉาชีพพวกนี้ผมไม่เอา นะครับ นะเขาฝากด้วยนะงานนี้สนุกกับมึงเอ้ยนะใครด่ากันใครด่ากันกูก็เชียร์เดียว เราเป็นผู้เชียร์ที่ดี เราเป็นกองเชียร์ที่ดี นะครับเราเป็นกองเชียร์ที่ดีเราไม่เข้าไป ไม่ยุ่งนะผมไม่เอาทั้งอีเต้ผมไม่เอาทั้งอีอึ่งขยะชัดเจน เอฟ ซี เห็นด้วยไหมครับ เอฟ ซี หลายคนคงจะเข้าใจเนาะ นะครับเจ็บและจำคือคนเจ็บและทนคือฝ่าย ทุกท่านนะครับอีพวกนี้มันเกินเยียวยา นะครับพวกนี้มันเกินเยียวยาเพราะฉะนั้นก็ต้องปล่อยให้มันนั่งกันไป ทุกคนเราก็ไม่ต้องไปสนใจอะไร คนมันทำชั่วไว้มันต้องรับกรรมกันไปเนี่ย ฟาดฟันกันไปมีคดีฟงมีคดีฟาร์ม สนุกไหมล่ะ นะสุดท้ายทนายไอรายรวย นะครับไอรายทนายไอรายรวย นะครับเชื่อผมดิ นะครับ สุดท้ายทนายไอรายรวย นะครับเชื่อผมดิ นะครับ รวยครับว่าฟาร์มอย่างเดียวครับได้เงินอย่างเดียว นะครับได้เงินอย่างเดียวงานนี้นะครับ คนที่จะดูก็คือทนาย ทนายราย นะครับสุดท้ายนะครับเนี่ยอีอึ้งขยะก็โดนเชื่อผมดิโดนแน่นอน โดนแน่นอนโดนอีปอนอนะครับอีกนามหนึ่งอ่ะฟ้องแน่ เข้าใจปะเออ มึงโดนอีกนามมึงฟ้องแน่เข้าใจปะมันเล่นมึงเงียบๆแน่ เพราะมันคงไม่เอามาพูดหน้าไลฟ์สดหรอก เข้าใจปะพิสูจน์ตัวตนหรอก มันก็อีอีเต้ชายหาดมันจะไม่พูดมันจะให้อี ใช้นามมันจะใช้นามของปอนอเนี่ยเป็นคนฟ้องแล้วมันก็จะไม่พูดอะไร เข้าใจปะเออมึงก็เตรียมตัวเดินทางมา เข้าใจปะอึ่งขยะพัทยามันไกลนะ โอ้โหแม่งรู้เรื่องเลยแหละ เดินทางมานี่แค่แบบ ถ้าไม่มีตังค์นี่เครียด มึงคิดว่ามึงสนุกเหรอ ฮะอึ่งขยะ มึงคิดมึงสนุกเหรอ มาไหว้สวยไม่เอานะ โอเคครับนิทานนิทาน